ามดีๆอ่ะมัน
สวัสดีครับ
คนมันต้องการทุกวัน
ก็มาดูนะครับสำหรับไขควงไฟฟ้านะครับไขควงไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับที่ทางโรงงานทำมาให้ตั้ง แบบแยกเฉพาะรุ่นนะครับอันนี้ครับแยกมาให้เลยทำมาให้พิเศษนะครับ
คน 16ต้องเสริม
หนึ่งเครื่องจะสามารถใส่ไขควงไฟฟ้าได้2ตัวนะครับแบบนี้นะครับ
ความสบาย
โดยปกติแล้วเราก็จะใช้กันอยู่หัวเดียวนะครับหัวเดียวแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้2หัว นะครับ2หัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถสั่งไป2หัวได้นะครับ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับจะมีร่องล็อกนี้ตรงนี้ของเขาอยู่นะฮะจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ
ส่งรูปภาพมาให้ดูหน่อยครับ
เสียบไปให้สุดนะฮะมันแน่นแล้วก็หยุดนะครับ
ความจุเท่าไหร่
โอเคจากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับ
เริ่มการตลอด
ใช้แค่เบอร์1ก็พอนะฮะแต่ว่าเบอร์2เบอร์3ก็จะเร็วไปนะฮะเปิดสวิตช์นะฮะ เบอร์1นี่ใช้เบอร์1อยู่นะฮะ
16 ธรรมดา
เบอร์ 1โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง
รับเงินเท่าไหร่
มอเตอร์กันนะครับมอเตอร์ อันนี้ก็คือตัวกดนะฮะตัวกดอันนี้เป็นสายห้อยนะครับห้อยเวลาเราทำงานนะฮะ เนี่ยอันนี้คือขาห้อยเวลาทำงานนะครับทำงานเสร็จกรอบปั๊บทำงานเสร็จกรอบปั๊บเลยนะครับ อันนี้นะครับคือ
ความจุ
อันนี้คือหมุนเข้า
ไปดูสิ 16ธรรมดาขายไหม
นะครับหมุนเข้าเนี่ยมันจะพอถนัดเลยเขาทำมาแบบว่าใช้นิ้ว ชี้นะครับในชี้ก็ถนัดเลยเห็นไหมฮะ
ราคาถูก
เนี่ย ถ้าจะหมุนออกก็กดสวิตช์นี้เขาทำมาให้พอดีมือเราเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยถนัดมือเลย
ไม่มีกล่อง
เนี่ย
ซูม
สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแรงมากนะครับขันโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้แน่นๆได้เพราะว่ามอเตอร์เขาใหญ่นะครับ เนี่ย โอเค
หลับเหรอ
แล้วสำหรับการวิธีการใส่นะครับตัวหัวพวกนี้มีแยกขายนะครับ มีแยกขายนะครับสำหรับหัวนี้นะฮะ
ไม่ได้ตอนข้างในข้างใน
มีหัวเล็กมีหัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นหัวใหญ่นะครับมีหัวเล็กนะฮะ ถ้าใครจะสั่งเป็นสอง ชุดหัวนี้ขายแยกนะครับไม่ได้แถมไปทั้งสองนะครับ ถ้าใครจะสั่งเพิ่มก็ได้อันนี้จะประมาณ500 บาทนะครับ เนี่ยจะมีหัวเล็กขายนะครับมีหัวเล็กนะฮะมีหัวเล็กขายอันนี้ผมเอาลงมาชุดหัวใหญ่ มีหัวเล็กแต่ว่าให้เราใส่ก่อนเป็นหัวเล็กสำหรับขาใช้กับมือถือนะฮะ
โทรตามป้าได้เลยครับ
อันนี้ผมใส่หัวใหญ่ให้ดูก่อน
ซึ่งเครื่องรีที่
เขาขายมือสอง
ผมไม่ได้เอาหัวเล็กลงมานะฮะ
เครื่องรีที่ร้าน
ผมจะแถมหัวเล็กไปเนี่ย
มีเฟอร์
กดตัวนี้ลงมานะครับวิธีการใส่นะครับเนี่ย
โอ้ยเยอะแต่ขายธรรมดาเลยครับ
ให้มันลงล็อกแค่นั้นเองใช้งานได้ละ
ตอนนี้มันลำไปถึงรุ่นไหน
เนี่ย ใช้งานได้แล้วนะฮะ
ก็หลายรุ่นมาก
พอจะแถมหัวเล็กไปนะครับอันนี้ผมเอาลงหัวใหญ่ลงมานะครับ
ซัม ซุงมีหมดแต่ผมขายแค่ Oppo กับ Vivo อ่ะ
ซัมซุงมาหมดเลย
ใช่ครับ ถ้าผมขาย vivo
ใส่ได้หัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะนี่คือหัวใหญ่ใส่ได้ประมาณนี้เลยหัวใหญ่นะครับ
Oppo Vivo
สามารถขันโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ได้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาหัวเล็กลงมาให้ดูนะ
อยากจะเช็คไอโฟทำไมไม่
อันนี้ระดับ 2ก็จะประมาณนี้
นี่ว่าไม่ติดโปรติด
อันนี้คือระดับ2นะครับระดับ3 แรงขนาดนี้เลยนะฮะสามารถทำเป็นสว่านได้เลย
ส่งแล้วใช่ไหม
ค่อนข้างแรงนะฮะ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเคนะครับฝากไว้
ลอกเครื่อง
สำหรับสมาชิกที่สนใจนะครับ
ตอนจุด
เดี๋ยวมาดูใส่หัวปัดได้ไหมนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะ
กดเบอร์5นะ กดแล้วนะ
ลอกเครื่อง
ใส่หัวปัดนะครับแบบนี้ โอ้อันนี้เล็กไปนะครับสำหรับสว่านตัวเล็กนะฮะ อันนี้ โอเคนะครับ
หมดอายุ
ฝากไว้นะครับใครสนใจก็พรุ่งนี้พร้อมจะส่งนะครับสวัสดีครับ
เดือน 1 ของปลอมหมดอายุคนบอก